สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ของท่านนะครับ กับผมกิติพันธ์นุตยกุลนะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ ทักทายแฟนข่าว สามร้อยหกสิบ องศา Go Green และแฟนข่าวของททบห้าทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับ หลายๆท่านบอกว่า โอ้ทำไมคุณจ้อไม่เอ่ยชื่อจังหวัดของเขาเลยนะครับ วันนี้ถือโอกาสรวบแล้วกันนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เรื่องของสภาพอากาศสุดขั้วสภาวะโลกเดือดนั้นยังมีเหมือนเคยนะครับ ไปชมไฮไลท์กันในวันนี้ครับ ฉงชิ่งของจีนเจอฝนกระหน่ำคร่าไปแล้ว หก ชีวิต กรุงเดลีของอินเดียอ่วมครับ เพราะว่าคลองแตกทำให้น้ำท่วมฉับพลัน ตามรายงานยังไม่พบผู้เสียชีวิตครับ ซิมบับเวเจอแล้งหนักกระทบผลผลิตทางการเกษตรครับ และการพูดคุยในด้านการ Go Green ในวันนี้จะมาพูดคุยกับดรกนิกาธรรมพานิชวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานวิจัยสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป๋วยอึ้งภากรจะมาบอกวิธีการปรับตัวจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและมันเชื่อมโยงกับระบบเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่เมืองฉงชิ่งนะครับใครที่ชมภาพยนตร์นะครับโดยเฉพาะเรื่อง Transformer ที่เป็นหุ่นยนต์นะครับเด็กๆน่าจะชอบกันก็ถ่ายทำที่เมืองนี้แหละครับฝนที่ฉงชิ่งนั้นมีการกระหน่ำอย่างหนักนะครับแล้วก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วหกรายครับฝนที่ตกหนักปกคลุมภาคใต้ตอนกลางแล้วก็ทางภาคตะวันออกของจีนในฤดูน้ำท่วมที่เริ่มต้นเร็วกว่าปกติในปีนี้ทำให้มีฝนตกหนักที่ฉงชิ่งนะครับซึ่งเป็นเมืองใหญ่ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของจีนทำให้เกิดดินโคลนถล่มและน้ำท่วมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยตอนนี้หกรายนะครับแล้วก็เกิดความปั่นป่วนเป็นวงกว้างทีเดียวครับ ฝนที่ตกหนักตั้งแต่วันพุธเป็นต้นมานะครับพัดถล่มฉงชิ่งซึ่งมีประชากรกว่า สามสิบสอง ล้านคนและเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศสถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ของจีนครับรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตสองรายและเพิ่มขึ้นอีกสี่รายครับจากดินถล่มและเหตุการณ์น้ำท่วมอื่นๆขณะที่ระดับน้ำยังคงท่วมสูงถึงสองเมตรในบางพื้นที่ครับ สถานีอุตุนิยมวิทยาในเขตเมืองเตี้ยนเจียงในเมืองฉงชิ่งครับวัดปริมาณน้ำฝนได้ถึง สองร้อยห้าสิบสี่จุดหก มิลลิเมตรตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มของวันพุธจนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับซึ่งถือว่าถือว่าเป็นปริมาณน้ำฝนรายวันที่สูงที่สุดเท่าที่มีการบันทึกไว้ในเขตของเมืองนี้ครับน้ำท่วมรุนแรงเช่นนี้ครับทำให้สังคมในจีนนั้นได้ตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วโครงการที่ชื่อว่าเมืองฟองน้ำที่ทางรัฐบาลนั้นเปิดตัวตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด หรือว่า เก้า ปีที่แล้วมีประสิทธิภาพและได้ผลจริงหรือไม่โดยโครงการนี้นั้นมุ่งหวังที่จะเพิ่มความสามารถในการต้านทานน้ำท่วมในเมืองใหญ่ๆและใช้น้ำฝนให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผ่านการปรับปรุงทางด้านสถาปัตยกรรมวิศวกรรมและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ภาพที่ชินตาครับในขณะนี้ในฉงชิ่งก็คือสภาพน้ำท่วมที่ไหลบ่าระดับถึงหน้าอกการเร่งช่วยเหลือของผู้ประสบภัยที่ยังคงยากลำบากอยู่นะครับและยังส่งผลกระทบต่อระบบคมนาคมขนส่งด้วยโดยสถานีรถไฟฉงชิ่งได้หยุดให้บริการเส้นทางโดยสาร ยี่สิบหก เส้นทางเมื่อวานนี้ไปแล้วด้วยนะครับ สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของจีนกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าประเทศนั้นต้องเผชิญกับฝนตกหนักบ่อยครั้งขึ้นและไม่สามารถที่จะคาดเดาอันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงและจะเป็นการทดสอบครับความสามารถในการรับมือของเหตุสภาพอากาศที่รุนแรงของประเทศจีนมากยิ่งขึ้นด้วยครับ หน่วยงานของรัฐบาลได้จัดสรรเงิน สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านหยวนหรือว่าประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับการบรรเทาทุกข์ภัยพิบัติในปีนี้รวมทั้งเมื่อเดือนที่ผ่านมาสถาสภานิติบัญญัติของจีนครับได้ผ่านกฎหมายแก้ไขที่มุ่งเน้นการปรับปรุงประสิทธิภาพของการป้องกันและการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินในลักษณะนี้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่ เมืองเดลีนะครับของอินเดียบ้างบางส่วนของเดลีตะวันตกเฉียงเหนือครับถูกน้ำท่วมหลังจากที่คลองคลองหนึ่งนะครับแตกครับอินเดียนั้นอย่างที่เราทราบกันนะครับเคยโดนผลกระทบของคลื่นความร้อนนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อมรสุมพัดเข้ามาฝนตกดันน้ำท่วมซะอีกนะครับ พื้นที่บางส่วนในเขตตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงเดลีครับถูกน้ำท่วมเมื่อวานนี้หลังจากที่เกิดการแตกของคลองที่ส่งน้ำจากรัฐใกล้เคียงเจ้าหน้าที่ระดับสูงในท้องถิ่นเปิดเผยในโซเชียลมีเดียนะครับว่าขณะนี้กำลังดำเนินการซ่อมแซมเพื่อลดผลกระทบให้น้อยที่สุดครับ คลองดังกล่าวนะครับเป็นคลองสาขาของคลองมูนักครับตั้งอยู่บนแม่น้ำยามุนาใกล้กับชายแดนทางตะวันตกเฉียงเหนือของเดลีกับรัฐฮายานาซึ่งเป็นรัฐที่คลองนี้ไหลผ่านนะครับยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ เราจะเห็นภาพประชาชนกำลังลุยน้ำโคลนที่ลึกถึงช่วงหัวเข่านะครับในเขตบาวานาทางตะวันตกเฉียงเหนือของเดลี เมืองเดลีนั้นพึ่งพาน้ำจากแม่น้ำยามุนาซึ่งไหลผ่านนะครับและเกิดน้ำท่วมหลังจากฝนตกหนักเมื่อปีที่แล้วด้วยประชาชนในเมืองหลวงครับต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้ายหลายครั้งครับในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่อุณหภูมิที่ร้อนจัดที่เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะครับไปจนถึงสภาวะน้ำท่วมและฝนตกหนักจนทำให้หลังคาของสนามบินในเมืองนั้นพังถล่มลงมา ขณะที่แม่น้ำหลายสายในรัฐพิหารทางตะวันออกของอินเดียใกล้จะท่วมล้นตลิ่งเช่นเดียวกันครับขณะที่น้ำไหลมาจากประเทศเนปาลซึ่งเป็นประเทศเพื่อนเพื่อนบ้านนั้นบางส่วนนั้นก็ถูกน้ำท่วมเมื่อต้นสัปดาห์นี้เช่นเดียวกัน และฝนตกหนักในรัฐอัสสัมทางตะวันออกของประเทศอินเดียครับก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย เจ็ดสิบเก้า รายแล้วและมีผู้ไร้ที่อยู่อาศัยหลายพันคนทีเดียวครับ มาต่อไปที่กันที่ประเทศซิมบับเวบ้างนะครับขยับจากแผนที่โลกทางด้านขวานะครับมาตรงกลางกันบ้างครับการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับจะลดลงสำหรับประเทศซิมบับเวครับเนื่องจากภัยแล้งที่ทำลายผลผลิตทางการเกษตรนั่นเองรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของซิมบับเวครับเปิดเผยในวันพุธที่ผ่านมาว่าซิมบับเวนั้นต้องปรับลดการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจลงนะครับเนื่องจากภัยแล้งครั้งที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษของทวีปแอฟริกาใต้ส่งผลกระทบต่อพืชผลการทางการเกษตรแต่การเติบโตก็จะมีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นนะครับในช่วงปีหน้าครับ นายมัตตุลีนาคูเบครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของซิมบับเวนั้นคาดการณ์ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจในปีนี้ครับจะอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากที่คาดการณ์ในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากภัยแล้งที่เกิดจากปรากฏการณ์เอลนีโญส่งผลถึงให้ส่งผลถึงพืชผลที่เสียหายเป็นวงกว้างนะครับ ซิมบับเวนั้นเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งรุนแรงที่สุดในภูมิภาคแอฟริกาโดยส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรเพื่อนบ้านอย่างแซมเบียและมาลาวีก็ได้ประกาศภัยพิบัติในเรื่องของเกษตรกรรมนะครับดังกล่าวแล้วนะครับก่อนหน้านี้ เมื่อเดือนที่แล้วกองทุนการเงินระหว่างประเทศคาดการณ์ว่าการเติบโตของซิมบับเวจะลดลงเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้ว และในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับรัฐบาลซิมบับเวคาดการณ์ว่าผลผลิตข้าวโพดนะครับซึ่งเป็นผลผลิตหลักจะลดลงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมอ่านไม่ผิดนะครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นจำนวนที่มากทีเดียวครับในฤดูกาลเพาะปลูก สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นายนาคูเบกล่าวอีกว่าภัยแล้งส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรและประเทศคาดว่าจำเป็นจะต้องนำเข้าธัญพืชอีก หนึ่งจุดสี่ ล้านตันครับจากต่างประเทศเพื่อที่จะช่วยลดบรรเทาความหิวโหยของประชาชนในประเทศครับ ซิมบับเวได้รับเงินประกันภัยแล้งมูลค่าราว สามสิบสอง ล้านดอลลาร์ครับจากหน่วยงานของสหภาพแอฟริกาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและรัฐบาลนั้นยังคงต้องขอความช่วยเหลือจากผู้บริจาคจากต่างประเทศในการให้ความช่วยเหลือด้านอาหารเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือสถานการณ์ในซิมบับเวนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องของภารกิจ Go Green นะครับในเบรกที่สองของเราในวันนี้ครับเพราะว่าในเมืองไทยเองนะครับก็มีการศึกษาในเรื่องของผลกระทบที่มาจากสภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศมากระทบกับระบบเศรษฐกิจยังไงกับภาคการผลิตหรืออาจจะต้องพ่วงรวมถึงเรื่องของภาคการเกษตรไปด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะมาพูดคุยกับดร.กรรณิกาธรรมพานิชวงศ์ครับหัวหน้ากลุ่มวิจัยสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป๋วยอึ้งภากรนะครับซึ่งอาจารย์กรรณิกาอยู่กับเรานะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
ครับประเทศไทยของเราโดยเฉพาะทางหน่วยงานของอาจารย์มีการศึกษาแล้วเรียบร้อยว่าสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะกับการกระทบในเรื่องของระบบภาคการผลิตเนี่ย มันมีสาระสำคัญพอสมควรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือจริงๆสถาบันเราเนี่ยเราก็มีการไปรีวิวงานทั้งในต่างประเทศแล้วในประเทศไทยเนี่ยเพื่อที่จะดูว่า climate change หรือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงกระทบกับเกษตรอุตสาหกรรมบริการอย่างท่องเที่ยวยังไงบ้างนะคะ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นงานชิ้นแรกๆในประเทศไทยเลยที่ที่มีการรวบรวมงานศึกษาได้ได้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ประมาณนี้
อืม อ๋อเรียกว่าครบถ้วนแล้วเนาะ
ก็ประมาณหนึ่งค่ะ
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าความครบถ้วนประมาณหนึ่งในการศึกษาครั้งนี้นะครับ จะเป็นยังไงครับ ช่วงหน้าเรากลับมานะครับ